สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ ชาวคริปโตเคอเรนซีกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตคริปโต หรือว่าเจ้าเหรียญ Luna Classic กันตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เนื่องจากวันนี้ผมน่าจะมีภารกิจยาวจนถึงตอนเย็น ไม่รู้ว่าตอนเย็นนี้จะได้ไลฟ์หรือว่าได้อัปเดตข้อมูลคลิปข่าวสาร เกี่ยวกับ Luna Classic หรือไม่นะครับ เนื่องจากเมื่อวานมีการตัดสินเรื่องคดีความของคุณ Do Kwon นะครับ เป็นวันที่ หก แล้วนะครับ เข้าใกล้จุดจบแล้วหนังเรื่องนี้ใกล้จบแล้วนะครับ แล้ว Terra Classic หรือว่า LUNC นั้นจะพุ่ง to the moon หรือไม่นะครับ ท่ามกลางสถานการณ์ตอนนี้ที่ค่อนข้างแกว่งมากๆไอ้คำว่าแกว่งในที่นี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราเข้ามาติดตามในในข่าวสารกันเลยครับ
ถ้าหากเพื่อนๆถูกใจและชอบใจคลิปวิดีโอการอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับเข้าไปกด Subscribe นะครับ กด Like กดติดตามหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ก็เริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทต่อเดือนนะครับ หรือว่าจะเลี้ยงข้าวผมก็ได้นะครับที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็ส่ง Super Thanks มาให้ก็ได้นะครับเนี่ยครับก็สามารถส่ง Super Thanks มาได้เลยนะครับ เริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจชอบใจนะครับ อยากสนับสนุนช่อง WiSCARE นะครับ ก็สามารถเข้าไปกด Like กด Subscribe กดสมัครสมาชิก หรือกด Super Thanks ให้กับช่องเราได้ในที่นี้นะครับ ก็สำหรับคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ
โอเคนะครับ เข้ามาดูข่าวสารนะครับณตอนนี้นะก็คืออ่าเป็นวันที่ หก นั่นเองไอ้คำว่าแกว่งเมื่อกี้ที่ผมเกริ่นไว้ก็คือ ตอนนี้สถานการณ์ Bitcoin นะครับใกล้เข้าสู่วัน halving อย่างต่อเนื่องแล้ว หรือว่าเข้าใกล้มากๆแล้วเหลือเวลาอีกประมาณ สิบแปด วันนะครับ สิบแปด วันนิดๆนะครับ จะเกิดการ halving แล้ว การ halving สำคัญยังไง การ halving นี้จะลดอัตราการเขาเรียกว่าอัตราการอืมผลิตของ Bitcoin นั่นเองก็คือมันจะลดออกมาครึ่งหนึ่งนะ ที่ว่าจะทำให้เราเวลาขุดเหรียญเราจะได้รางวัลน้อยลงนั่นเองนะครับ มาเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยดีกว่านะครับ การที่ได้น้อยลงมูลค่ามันจะสูงขึ้นนะครับ Do Kwon หรือ Terraform Labs นะครับ วี เอส กับกลตนะครับ วันที่ หก นั่นเองนะสถานที่แห่งนี้นะครับ ข่าวสารก็มีโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้ามาดูนิดนึงนะครับอ่าการพิจารณาคดีในวันที่ หก นะครับ ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะครับ กับการคำแก้ตัวต่างๆ นานานะครับที่เกิดขึ้น โดยผู้พิพากษานะครับได้มีคำถามเข้ามาถามกับคุณ Do Kwon นะครับ ที่สำคัญพอพอสมควรนะครับ เขาถามว่าอะไรคือข้อแก้ตัวที่ทำให้ Do Kwon นั้นที่เขาหนีคดีนะครับ ที่เขาไม่ยอมเข้ามาให้คำปากคำกับทางผู้พิพากษาหรือว่าทาง อ่าทางกลตนะทำไมเขามีเหตุผลอะไรที่ต้องหนีนะทางกลตเขาก็ตอบว่าโดคอนเป็นเจ้าของบริษัทไงมี ส่วนได้ส่วนเสียมากถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ และเขาถูกกล่าวหาในประเทศเกาหลีนั่นเป็นสาเหตุที่เขาต้องหนีอ่าอันนี้กลตตอบนะครับอ่าผู้พิพากษาก็ถามว่าเอ้าแล้วเขาถูกกล่าวหาว่าทำกิจการกิจกรรมต่อต้าน Terraform Labs หรือ เออ ผู้พิพากษาเขาก็อาจถือว่านะครับอาจถือว่า Terraform Labs งั้นก็เป็นเหยื่อด้วยอะสิ ใช่ไหมเพราะว่าโดคอนกลตบอกว่าโดคอนอ่ะเป็น เป็นเจ้าของบริษัท ถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แน่นอนถ้าเจ้าของหนีตัวบริษัทเองก็เป็นเหยื่อนั่นเองนะครับพวกเขาสามารถจะโยนความผิดทั้งหมดนี้ให้โดคอนและแดเนียลได้นะแดเนียลชินได้นะ ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเกิดเหตุการณ์เนี้ย เออทางทนายของคุณโดคอนนะครับและก็เทอร่าเขาก็พยายามแก้ตัวแก้ต่างนั่นเองนะครับ แก้ต่างให้กับคุณโดคอนนะอ่าถอนถอนคำขอของผู้พิพากษาต่อไปนี้นะ ถ้อยคำของผู้พิพากษานะครับที่ได้สรุปและอภิปรายว่าฉันไม่ได้เห็นด้วย ว่าคณะลูกขุนจะแยกแยะระหว่าง Terraform Labs และโดคอน ในกรณีนี้ได้อย่างไรนะจากคำกล่าวของผู้พิพากษานะลาครอฟนะครับเช่นคำสารภาพเอ่ยเราก็เข้าใจว่าผู้พิพากษาและคณะลูกขุนไม่เข้าใจว่า จะกล่าวหาอะไรและอย่างไรการพิพากษาเอ่อการพิจารณาคดีที่ ไม่ซ้ำกันสักครั้ง <laughs> ในวันที่หกนี้ยังคงดำเนินต่อไปนั่นเองก็คืออารมณ์เหมือนว่าทางกลตเขาก็กล่าวหาคุณโดคอนแบบ จับตรงนี้ไม่ได้กล่าวหาตรงนี้ไม่ได้ก็กล่าวหาเรื่องนี้เรื่องนี้ไม่ได้ก็ไปเรื่องนี้อ่ะโดดไปโดดมาเรื่อยๆนะครับไม่เป็นวรรคเป็นเวรไม่ <laughs> เจาะจงไม่ชัดเจนนะไม่ฟันธงไปจุดใดจุดหนึ่งนะครับเนื่องจากพี่แกก็ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนนั่นเองนะครับ ยังไงก็ตามนะครับท่ามกลางการพิจารณาหรือว่ารายงานคดีนะครับที่เกิดขึ้นนะ มีการรายงานว่ากระทรวงยุติธรรมนะครับของสหรัฐอเมริกานะครับได้ ขอให้มีการสรุปคดีโดยเร็วนี่เบื้องบนสั่งมาแล้ว <coughs> แต่ใครมันจะเหนือกว่าศาลได้เนาะศาลเขาก็ต้องดำเนินคดีตามกรอบเวลาของเขานะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับการตัดสินครั้งสุดท้ายนะครับแต่อาจจะใช้เวลาสักระยะในการตัดสินใจ อาจมีบางอย่างที่คณะลูกขุนและผู้พิพากษาประเมินอยู่นะครับก็คือพรุ่งนี้อาจจะ เป็นการ ขึ้นศาลกันครั้งสุดท้ายแล้วหลังจากนั้นเป็นการพิจารณาถ้อยคำข้อกล่าวหาและบทสรุปนั่นเองออกมานะก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับผลการตัดสินนั้นจะออกมาให้เราทราบใน ไม่ช้านะครับก็ว่าคุณโดคอนนั้นจะ ได้ เป็นแพะรับบาปหรือเปล่าหรือว่าเป็นผู้พ่ายแพ้หรือว่าทาง อ่ากลตเป็นผู้พ่ายแพ้นั่นเอง เราก็ต้องรอดูผลนะครับ ไม่ว่ายังไงนะครับ ถ้าคดีความออกมาเป็นเช่นไร ทาง Luna Classic ก็น่าจะไม่มีผลกับ อ่าคุณโดคอนนะถือมันเป็นการแยกกันนะครับ ว่าถ้าคุณโดคอนนั้นสรุปผลออก มาได้ ก็ จะได้เป็นไทยกันสักที <laughs> ก็คือไม่ติดพ่วงไม่ติดสอยห้อยตามกันไปนะครับ กับคุณโดคอนแล้ว แล้วก็เหรียญที่มันตกค้างกับ ที เอฟ แอล เราก็สามารถขอคืนได้หมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับ LUNC นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวดีเช่นกันเมื่อคืนนะ เมื่อคืนของบ้านเรานะครับ ก็ อยู่ดีพี่ Binance นะ จากปกติเผาทีละพันเหรียญสองพันเหรียญใช่ไหมครับ อยู่ดีพี่แกโผล่มาเผาทีเดียว สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้าน LUNC ถือว่าเยอะ มากๆนะครับ เมื่อคืนก็ถือว่าเยอะพอใช้ได้นะครับ เรามาดูเจ้าตัว supply กันนิดนึงนะครับ วันนี้แท่งแดงยาวๆเลยนะครับ มีการ burn สำหรับ LUNC นะครับ ตัว Total Supply เลยเหลืออยู่ที่ หกจุดเจ็ด พันล้าน LUNC นั่นเองนะครับ ข้ามมาที่ status เลยแล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตเช้าวันนี้นะ ก็คือ เมื่อวานบวกณเวลานี้นะครับ ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนับตั้งแต่ตอนนี้ถอยหลังกลับไปนะครับ ก็มีการ burn ไปมากกว่า สี่พันสองร้อย เจ็ดสิบสาม ล้าน LUNC นะครับ แล้วก็ Total Supply ของ USTC ก็ถูกเผาไปมากกว่า หนึ่ง ล้าน USTC เลยทีเดียวนะครับ ส่วนยอด Staking มีเพิ่มเข้ามาใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะครับ ก็บวกเข้ามาอีก เจ็ดร้อยหกสิบ ล้าน LUNC ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีพอสมควรนะทำให้ Luna Classic นั้นมีการเข้ามาใช้งาน chain มากขึ้นนะครับอ่าสำหรับเช้าวันนี้นะครับ ก็มีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ขออภัยเพื่อนๆที นะครับ วันนี้เนื่องจาก อย่างที่ทราบนะครับ ผมก็ติดภารกิจอยู่นะครับ ติดภารกิจที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาหาข้อมูลได้แบบเต็มๆมานั่งคุยก็เลย มาอัปเดตกันแบบสั้นๆ ฉับไวแล้วกันนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบแบบคลิปแนวนี้ก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ ถ้าชอบแบบสั้นๆ ง่ายๆ เข้าใจง่าย ๆ แบบนี้ แล้วก็เนื้อหาก็อาจไม่ได้ไม่ได้เยอะมากมาย แต่เข้าใจว่าตอนนี้ LUNC มาอัปเดตไปถึงนี้แล้วถึงจุดนี้ แต่มันจะบ่อยขึ้นมันจะถี่ขึ้นเพื่อนๆจะโอเคหรือเปล่านะ ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์กันดูนะครับ ก็ถ้าหากเพื่อนๆถูกใจเนื้อหาแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไม่แน่นะครับ เย็นนี้ผมอาจจะมีไลฟ์อัปเดตนั่น อีกทีนะ แบบละเอียดอีกทีนะครับ แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ